แต่คุณเกิดญาณปัญญาว่าเรามาหลงเสพมันเป็นสุขเป็นสุขอยู่อย่างนี้ มันจริงๆมันไม่มีของจริงมันเป็นอารมณ์มันเป็นอารมณ์เกิดมาหลอกคนเป็นสุขขันลิกะมันเท็จ
ครับ
เสร็จแล้วมันก็ผ่านไปแล้วคุณก็หลงเหมือนพยับแดดเหมือนฟองคลื่นที่พระเจ้าท่านบอกนะมันไม่เที่ยงมันไม่เป็นจริงเลยมันอนัตตามันปรโต วิทโตตุชโตสุญญโต
ครับ ครับ
มัน ผ่านแล้วมันไม่มีของจริงหรอกประเดี๋ยวมันก็เป็นอื่นปรโต นะเสร็จแล้วมันก็ ผ่านไปวิทโต
ครับ
ซ่านหายไป
อืมครับ
มีแล้วก็หายไป
ครับ
มันไม่เหลือแก่นเหลือสารอะไรตุชโตมันไม่เหลือเป็นแท่งเป็นก้อนเป็นอะไรหยิบมาเป็นอะไรไม่ได้
ครับ
ไม่เหลือแก่นเหลือซากอะไรหรอกเดี๋ยวมันก็หายไป มึบหายไปมันก็สุญญโต
ครับ
นี่คือลักษณะอนัตตา5 ประการ
ครับ อืม
นะ ในพระไตรปิฎกเล่ม29 ข้อ63เนี่ยปริญญา3เนี่ยมันจะรู้จักตัวนี้กำหนดรู้ผัสสะเวทนาพวกนี้มันจะเป็นอาการอย่างนี้
ครับ ครับ
เพราะอาการรู้ลักษณะอย่างนี้และผู้ที่รู้ลักษณะทั้ง5นี้ได้เนี่ย
ครับ
คือผู้รู้ไตรลักษณ์
ครับ
รู้ว่าไม่เที่ยงไม่แท้รู้มันเป็นเหตุเป็นทุกข์
อืม ครับ
และไปยึดมั่นถือมั่นให้มันเป็นทุกข์เป็นภาระของตนเองอยู่ได้
ครับ
จริงๆมันสุญญโตมันอนัตตามันไม่มีตัวตน
ครับ
ปัญญาของผู้ที่เห็นจริงเห็นจังเห็นนี่แหละคือคน มีวิชาแท้ๆเลย
ครับ
เพราะเริ่มค่อยๆเข้าใจเริ่มค่อยๆพิจารณาไปอย่างนี้อาการที่เราจะต้องสุขต้องทุกข์ อาการที่อยากได้อยากเป็นอยากมีมันค่อยๆลดลง
ครับ
ลดลงลดลงก็เห็นความจางคลายเรียกว่าวิราคานุปัสสีนอกจากเห็นว่าไม่เที่ยงไปยึดเอาความไม่เที่ยงเนี่ยมันเป็นทุกข์
ครับ ครับ
นะ มันเป็นโทษ มันเป็น นี่ท่าน ความสุขของโลกีนี่เป็นความสุขที่เป็นตัวเหตุแห่งทุกข์
ครับ
อ๋อนี่ขยายความมาเอามา อาตมาพยายามขยายแล้วก็มาเรียบเรียงไว้ อาทีนวะเป็นโทษคือ
ครับ
มันเป็น โทษของความแช่มชื่นนั้น
ครับ
ควรกำหนดรู้โทษอ๋อนี่มีอยู่ในสูตรไหนเนี่ย ภาษานี้คงจะเป็นของพระเจ้าตรัสไว้
ครับ
โทษของความแช่มชื่นนั้นควรกำหนดรู้โทษ
อืม
อ๋ออาทีนวะมันใช่มันต้องควรกำหนดรู้แหละ
ครับ
อย่าไปหลงว่ามันเป็นทุกข์เป็นสุข
อืม
อ๋ออย่าไปเห็นว่าเป็นคุณ
ครับ
กามเนี่ยคุณเป็นรสกามของคุณเนี่ยมันเป็นคุณมันเป็นโทษมันกามาทีนวะไม่ใช่กามคุณนะ
ครับ ครับ
กามมันไม่ใช่กามคุณนะมันเป็นกามาทีนวะมันกามโทษ
ครับ
ในอนุปปคาถาในอนุปปคาถา5เนี่ย นะที่มีทานมีศีลให้ปฏิบัติตามหลักมาทานก็ดีศีลก็ดีแล้วก็มีสักขะ เพราะฉะนั้นถ้าอ่านใจเป็นทานมันก็จะเกิดสุขเกิดทุกข์ปฏิบัติธรรมก็จะเกิดอ่านสุขอ่านทุกข์ออก แล้วมันก็จะเรียนรู้สวรรค์สักขะ
ครับ
ไอ้จริงๆมันสวรรค์เป็นสวรรค์ลวงสวรรค์ไม่มีของจริง
อืม
แล้วเมื่อเราไม่เกิดเป็นรากเหง้าของตัวเหตุคือกาม มันก็เป็นโทษไม่ใช่เป็นคุณแต่เราไปหลงมันเป็นคุณว่าเป็นของดีเป็นของไม่มันเป็นของนั่นแหละมันเป็นของดีกามคุณ
ครับ
มันไม่ใช่ของคุณคุณไปหลงว่าเป็นสวรรค์สวรรค์ขี้แก้สวรรค์ต้องเรียนรู้สวรรค์ขี้แก้
อืม ครับ
สวรรค์คืออารมณ์ที่ถ้าสวรรค์จริงๆแล้วสวรรค์แห่งความสงบนี่สมบูรณ์ที่สุด สวรรค์แห่งความสงบแล้วก็สงบอย่างสำคัญด้วย
ครับ
เป็นสงบที่เป็นสุขที่ท่านบอกว่าไอ้ความสุขทั้งหลายสู้ความสงบเป็นไม่มีสุขยังไงสุขของพระเจ้าสงบของพระเจ้านี่สุขสงบที่สุขนี่คือเพราะกิเลสมันไม่มี
ครับ
ไม่ใช่จิตอยู่นิ่งๆเฉยๆแล้วก็สุขอันนั้นก็สงบภาษาโลกี
ครับอืม
ง่ายๆแต่นี่มันสุขเพราะมันไม่ใช่มันไม่ใช่ แบบมันนิ่งๆมันไม่นิ่งมันกลับทำงานธาตุรู้อะไรมันก็รู้ของจริงความจริงอะไรอยู่อย่างเต็มที่เลยซ้ำ
ครับ ครับ เครื่องจักรทำงานเต็ม100%ทุกอย่าง
ใช่แล้วมันก็รู้แจ้งรู้จริงของความจริงตามความเป็นจริง
ครับ
เรียบร้อยอยู่ด้วยซ้ำไปว่า แม้เราเห็นกิเลสนั้นมันจริงๆแล้วกิเลสนั้นมันจางคลายเพราะมันเกิดญาณปัญญาว่าโอ้ยมัวได้ไปยึดมั่นถือมั่นไปติดสมมุตินี่ว่าเป็นจริงเป็นจังมันไม่มีจริงมันไม่เป็นจริงมันเป็นเท็จ
อืม
คุณเกิดญาณปัญญาเห็นมันเท็จจริงๆไอ้กิเลสมันก็จางคลายจริงๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆพระพุทธเจ้าถึงไล่เวลาละเอียดว่าหนึ่งอนิจจานุปัสสีสองวิราคานุปัสสีสามนิโรธานุปัสสี
ครับ ครับ อืม
สี่ ปฏินิสคานุปัสสี ที่ท่านตรัสไว้ในอานาปานสติเนี่ยอาการคุณสมบัติอันเลิศของ
ครับ
สุดท้ายเลยข้อสุดท้ายของอานาปานสติ16ข้อเนี่ย เพราะอ่านเห็นอาการพวกนี้ในขณะปฏิบัติ นี่เป็นอานาปานสติลืมตานะ
ครับ
นี่ปฏิบัติมหาสติปัฏฐานสี่และก็มีคุณสมบัติของอานาปานสติสมบูรณ์อยู่ในนี้หมดเลย
ครับ
ไม่ต้องหลับตาเลย กำลังอ่านในภาวะกำลังสัมผัสอยู่แล้วกำลังพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงเห็นความ เมื่อปฏิบัติแล้วก็จะเห็นความดับความลดความจางคลาย ตามเห็นความจางคลายวิราคานุปัสสีคุณเห็นของจริงจริงๆไม่ใช่คุณเดาไม่ใช่คุณปั้นสร้างเรื่องอะไรขึ้นมารู้
ครับ
ไม่ใช่คุณเนรมิตการขึ้นมาจากภาษาจากอะไรไม่ใช่คุณเห็นว่าคุณปฏิบัติได้ในอาการมันลดจริงๆนะ
อืม
การที่มันมีอย่างนี้ แล้วมันก็ลดลงไป มีอย่างนี้แล้วมันก็ลดลงไป
ครับ
นี่มันไม่เที่ยงแล้วเห็นความไม่เที่ยงชัดๆแล้วก็มันลดได้นี่นะมันไม่ได้อยู่คงเดิมมันไม่ได้คงที่มีอย่างนี้มันก็มีตลอดกาลมันไม่ใช่
อืม ครับ ครับ
จริงๆแล้วคุณจะให้มันเที่ยงอยู่ตลอดกาลยังไม่เที่ยงเลย
ใช่
แม้คุณจะไม่ต้องพิจารณาแม้จะพยายามว่า
มันก็ไม่อยู่ให้
มันก็ไม่อยู่มันก็ไม่อยู่หรอก
มันไม่อยู่ให้เที่ยง มันไม่อยู่ให้เที่ยง
นะมันไม่อยู่ให้เที่ยงมันไม่เที่ยงให้อยู่หรอก